พระเจ้าอชาตศัตรูกษัตริย์ผู้สังหารพ่อตัวเอง ย้อนกลับไปในช่วงสมัยพุทธกาลเนี่ย พระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเมียของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยผมเรียกง่ายๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับทรงแพ้ท้องอย่างหนักเกิดอยากจะเสวยโลหิตของพระสวามีกินเลือดอ่ะอยากอยู่ๆก็อยากกินเลือดอารมณ์แบบอยากกินลาบเลือดอะไรอย่างนี้ป่ะด้วยความรักนะครับที่มีต่อเมียและก็บุตรที่อยู่ในท้องเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับก็เลยลองพระโลหิตนะครับลองเลือดของตัวเองเนี่ยไปให้พระมเหสีกินนะครับกรีดเลือดด้วยตัวของพระเจ้าพิมพิสารเองนะครับมีโหรนะครับซึ่งเป็นโหราจารย์เนี่ยนะครับมาทำนายว่าราชกุมารในครรภ์เนี่ยจะทรงเป็นปิตุฆาตนะเมื่อโตไปเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์สังหารพ่อตัวเองนะด้วยความที่ว่าพระมเหสีเนี่ยรักพระเจ้าพิมพิสารมากภักดีต่อพระเจ้าพิมพิสารมากก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากเก็บเด็กคนนี้ไว้เลยอ่ะคือกลัวว่าจะเป็นตามคำทำนายนะครับรู้สึกโศกเศร้าเสียใจอ่ะที่จะให้กำเนิดเด็กที่ โตมาสังหารพ่อตัวเองนะแต่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับทรงห้ามไว้นะด้วยความที่ว่าเป็นพ่ออ่ะไม่ทรงเห็นแก่ชีวิตของตัวเองอ่ะและก็ไม่ได้เห็นแก่ลาภยศอ่ะ ยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าราชสมบัติเนี่ยก็ ไม่ได้เห็นว่ามันสำคัญกว่าพระโอรสนะครับหรือว่าลูกของตัวเองทรงตกลงกันนะว่าจะเก็บเด็กคนนี้ไว้เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายต่อให้รู้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคำทำนายมันจะตรง 100% อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เลยแก้เคล็ดนะครับด้วยการตั้งชื่อ เป็นอชาตศัตรูแปลว่าผู้ที่ไม่เป็นศัตรูนะเมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะพระเทวทัตเนี่ยนะครับก็ได้เข้ามาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พระเทวทัตเนี่ยก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะผมบอกงี้ก่อนว่า ถ้าในเรื่อง การแสดงอิทธิฤทธิ์เนี่ยนะฮะแกก็ผมมองว่าเป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วได้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไวมากนะฮะก็ไปแปลงร่างเป็นงูเนี่ยนะครับเข้าไปหา พระเจ้าอชาตศัตรูแล้วก็กลายร่างเป็นคนแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระสงฆ์ความที่พระเจ้าศัตรูเนี่ยยังตามโลกไม่ทันนะครับก็เลยหลงเชื่อแล้วก็เห็นว่าเนี่ยเอ้ยบุคคลเนี้ย แปลงร่างเป็นนู่นเป็นนี่ได้อะก็เลยศรัทธาเข้าไปใหญ่ทีนี้ พระเทวทัตเนี่ยนะครับก็ได้เป่าหูพระเจ้าอชาตศัตรูให้รีบขึ้นครองราชย์เพราะปัจจุบันคนเราเนี่ยอายุสั้นนะพระเจ้าอชาตศัตรูอาจสิ้นพระชนม์ก่อนจะได้ขึ้นครองราชย์ก็ได้แล้วก็เป่าหู อย่างเงี้ย เจ้าเนี่ยจึงควรที่จะต้องปลิชีพพระบิดาของเจ้าเอง แล้วขึ้นครองราชย์เสียนะครับซึ่งในเส้นเวลาเดียวกันเนี่ยนะครับเทวทัตเนี่ยนะครับก็วางแผนที่จะสังหารพระพุทธองค์เหมือนกันนะเพื่อที่จะขึ้นเป็นศาสดาองค์ต่อไปเมื่อพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับทรงทราบความประสงค์เจ้าชายอชาตศัตรูเนี่ยว่าจะขึ้นครองราชย์เนี่ยนะครับพระเจ้าพิมพิสารก็ทรงสละให้เลยนะครับให้เจ้าชายแบบเต็มพระทัยด้วยซ้ำนะและก็ไม่ได้ถือโทษโกรธข่าวลือที่ว่าเจ้าชายเนี่ยจะวางแผนลอบสังหารหรือปลงพระชน ไม่เคยโกรธไม่เคยน้อยใจไม่เคยพิโรธไม่เคยแค้นอะไรเลยนะเข้าใจด้วยซ้ำยกบัลลังก์เนี่ยให้กับพระเจ้าอชาตศัตรูแต่โดยดีนะครับคือผมบอกอย่างนี้นะครับในทางโลกเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ในทางธรรมเนี่ยนะครับพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยทรงเป็นพระโสดาบันบุคคลนะครับเพราะว่าได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากพระพุทธองค์อยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าความคิดของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเขาเข้าใจสัจธรรมของชีวิตอ่ะเขาเข้าใจโลกอ่ะพอพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยนะครับได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แล้วเนี่ยพระเทวทัตเนี่ยนะครับก็ยังไม่หยุด ยังคงทูลยุยงนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยจะเป็นภัยแก่ราชสมบัติจะเป็นภัยแก่บัลลังก์แน่นอน ควรจะปลิดชีพพระองค์เสีย พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยนะครับทรงส่งพระบิดาเนี่ยไปคุมขังไว้ในห้องขังนะแรกๆเนี่ยนะครับก็ให้แม่เข้าไปเยี่ยมพ่อได้นะครับแต่พอรู้ว่าแม่เนี่ยแอบเอาอาหารมาให้พ่อเนี่ยก็สั่งไม่ให้ไปเยี่ยมแล้วนะครับซึ่ง พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับโดนทรมานด้วยควันไฟนะครับแล้วก็ให้อดอาหาร แม่ของพระเจ้าอชาตศัตรูพยายามแอบเอาอาหารไปให้นะครับแต่ก็โดน ลิบอาหารหมดเลย สุดท้ายเนี่ยเอาอาหารมาบดนะครับให้เละๆและทาที่ตัวเพื่อให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับเลียเพื่อเสวย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับถึงแม้ว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับจะถูกขังก็ตามแต่ว่าเป็นถึงโสดาบันนะก็มีความปิติสุขในการนั่งสมาธิในการเดินจงกรมอ่ะ รู้สึกว่า มันผ่องใสจากข้างในอ่ะคนมันจะมีความสุขอ่ะนะ พระพุทธองค์บอกว่าเราคิดแบบไหนเราจะเป็นแบบนั้นพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับมีความปิติสุขอ่ะจากภายในอ่ะ แม้ภายนอกจะอดๆอยากๆได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างแต่ว่าภายในเนี่ยมันเปล่งประกายมันมีความสุขจากการ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมอ่ะมันก็เลยเปล่งประกายกับพี่ก็เลยดูเหมือนไม่ใช่คนที่จะจากไปเร็วๆเนี้ย ไม่ได้ดูเหมือนคนที่ถูกแย่งราชบัลลังก์เรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับเมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยรู้เรื่องนี้เข้าว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้ทรงทุกข์ร้อนเลยนะก็ทรงสั่งให้ช่างตัดผมเนี่ยนะครับเอามีดโกนเนี่ยไปกรีดฝ่าเท้าของพระองค์ทั้งสองข้างนะครับแล้วเอาเกลือเนี่ยทานะครับ ทาเท้าทั้งสองข้างแล้วย่างด้วยถาดไม้ตะเคียงที่กำลังคูแดงนะครับเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับทรงเกิดทุกขเวทนาอย่างแรงนะครับคือความเจ็บปวดอ่ะมันเกิดความเจ็บปวดจากการโดนกรีดจากการโดนเกลือทาไม่นานนะพระองค์ก็สวรรคตในคุกนะครับในวันที่พระเจ้าพิมพิสารสวรรคตเนี่ยนะครับก็เป็นวันเดียวกับพระโอรสของพระเจ้าอชาตศัตรูประสูติหรือว่าเกิดพอดีพอพระเจ้าอชาตศัตรูได้เห็นหน้าลูกเนี่ยของตัวเองเนี่ยนะครับก็เกิดความรักนะครับและทรงตระหนักในใจว่าเฮ้ยพระบิดาเราจะรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่าวะจะทรงรักเราเหมือนที่เรารักลูกของเราหรือเปล่าวะซึ่งพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยนะก็ทรงตระหนักได้นะครับทรงรู้สึกผิดแต่ว่าตัวเองทำในสิ่งที่ไม่คู่ควรอ่ะรู้สึกผิดบาปในใจอย่างใหญ่หลวงนะครับจึงรีบรับสั่งให้ปล่อยพระบิดานะครับแต่ สายไปเสียแล้วพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยสวรรคตเสียแล้วข่าวนี้ทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยทรงทุกข์ใจอย่างมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนอนไม่หลับเลยกรรมมันสำเร็จไปแล้วอ่ะทรงอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจจิตเนี่ยก็ไปจมอยู่ในความเศร้าหมองอ่ะพอรู้ว่าพ่อ จากไปนะครับก็ทรงวิ่งไปหาแม่แม่ว่าพ่อเนี่ยรักหม่อมฉันหรือไม่แม่บอกว่าเจ้าลูกโง่เจ้าพูดอะไรตอนที่เจ้าเล็กๆเนี่ยมือเจ้าเป็นหนองเนี่ยพ่อของเจ้าเนี่ยยอมเอาปากดูดหนองออกจากมือของเจ้าเมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูได้ยินก็ยิ่งทำให้เสียใจเข้าไปใหญ่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับ ผู้เป็นแม่เนี่ยนะครับก็ตรอมใจแล้วก็ตายตามสามีไปนะถึงแม้ว่าพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยนะครับจะสำนึกผิด แต่กรรมเนี่ยอย่างที่บอกมันสำเร็จไปแล้วอ่ะมันเป็นอนันตริยกรรมนะครับคือปิดตุภาพนะครับ ผลกรรมนี้ทำให้ร้อนพระทัยและก็หวาดระแวงใช้ชีวิตด้วยความทุกข์ทรมานในใจ ไม่สามารถอยู่เป็นสุขได้เมื่อพญาติและพระสหายของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนะครับรู้เรื่องเนี่ยนะครับว่า โดนลูกตัวเองเนี่ยอกตัญญูนะครับก็โกรธแค้นนะครับและก็ยกทัพเนี่ยนะครับกีทาทัพมาบุกยึดหมู่บ้านของแคว้นมังคตนะครับ นอกจากนี้นะครับพวกเหล่าอำมาตย์นะครับหรือว่าเหล่าราชบริพัตรเนี่ยก็แตกความสามัคคีทะเลาะกันอีกพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับจึงเผชิญทั้งศึกนอกและศึกในราชอาณาจักรนับตั้งแต่วันที่ปลงพระชนพระราชบิดาเนี่ยนะครับพระองค์ก็ไม่สามารถนอนหลับได้เลยนะครับกลางคืนกลางวันเนี่ยได้แต่นั่งบรรเทาความง่วงเท่านั้นแต่ว่าได้ธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยคอยปลอบประโลมนะครับถึงกระนั้นผลแห่งอนันตริยกรรมก็ห้ามมรรคผลใดๆแล้วนะครับซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยท่านเคยกล่าวไว้นะว่าถ้าเกิดว่า พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ไม่สังหารบิดาของตัวเองเนี่ยหลังจากที่ฟังเราเทศจบเนี่ย จะบรรลุเป็นโสดาบันเลยนะ ถึงแม้ว่าพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยนะครับจะไม่สามารถบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ก็ตามแต่ว่า ธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยก็ทำให้พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะครับ ตัวกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เหลือใครนะก็ ยกให้พระพุทธองค์เนี่ยนะครับเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่คอยสั่งสอนแล้วก็ ศรัทธาพระพุทธองค์เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ประเด็นคือพระเจ้า อชาตศัตรูเนี่ยรู้สึกว่าพระพุทธองค์เนี่ยเป็นที่พึ่งแห่งสุดท้ายของตนนะเมื่อถึงเวลาที่พระพุทธองค์ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ยนะครับพวกพราหมณ์พวกอะไรที่อยู่ใกล้ตัวนะครับก็มาบอกข่าวนะครับทำให้พระองค์เนี่ยทรงสลบไปถึง3ครั้งนะครับตื่นขึ้นมาบอกเจ้าว่าไงนะได้ยินแล้วก็สลบไปอีกนะครับตื่นขึ้นมาได้ยินแล้วก็สลบไปอีกนะครับไปถึง3ครั้ง ครั้งที่3ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับวิ่งเรียกนะครับวิ่งหาพระพุทธองค์วิ่งไปหาพระพุทธองค์ด้วยความสติแตกซึ่งจุดจบของพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยนะครับก็ถูกลูกของตัวเองเนี่ยนะครับ สังหารนะครับแล้วก็ เกิดการสังหารอย่างเงี้ยจากลูกเนี่ยสังหารพ่อลูกสังหารจากรุ่นสู่รุ่นไปอย่างเงี้ยนะครับไป5รุ่นจนชาวบ้านเขารู้สึกว่าไอ้ราชวงศ์นี้แม่งไม่น่าไหวแล้วนะครับก็เลยรื้อแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของพระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับเรื่องนี้สอนอะไรเราครับสอนว่าความรักของพ่อแม่นี่มัน ไม่มีประมาณเลยนะ คลิปนี้ผมใช้เวลาในการหาข้อมูลเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าไม่อยากเอาข้อมูล จากฝั่งใดฝั่งเดียวนะครับ ก็ขอสัก1ไลค์นะครับทุกคนนะขอสัก1ไลค์นะแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบ